ขอฉี่ป่าแต่นะเล่นตัวอื่นบ้างพี่มันน่าเบื่อพี่ต้องเล่นตัวที่ต้องใช้ฝึกแข่งอ่ะน้องเล่นตัวอื่นมันเสียเวลาตัวเล่นป่าอะไรพวกนี้เล่นได้อยู่ต้องใช้นะ
อ๋อคือดังดังคือได้แชมป์แล้วยิง แล้วอย่างนั้นคือเขาขออะไรไม่เล่น
ไม่ได้ยิง ไม่ได้มันเขาโอ้โหถ้าเล่นก็ขอโตโร่อะเอาว่าล่ะมีโตโร่ด้วย
คืออะไรคือยังไง
ฉี่อย่างเงี้ย มันเล่นไม่เป็นนะดิ
มึงจะเริ่มไหนเนี่ยกูจะช่วยฟาร์ม <laughs> ไอ้เหี้ย
เริ่มบูเริ่มบู ไม่ได้คิดหรอกก็พี่มัวแต่ฟ่งอ่ะพี่ม่อน
วันเดอร์เลย
พี่คิดว่าจะรับมือต่างประเทศไหวไหม ไม่ชัวร์
แบดพอยังแบดพอยังเก็ต
ก็จะทำเต็มที่นะ
ไอ้เหี้ยเป็นคนเล่นชุบอยู่ตั้งนาน
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
นี่ถือว่าบ้านเรา
แต่ผมว่าน่าถ้าเล่นก็สู้ได้นะแต่ว่า
ฟอเรนติโน
ก็ทำเต็มที่อ่ะเขาก็เก่งกันมากๆอ่ะขนาดพี่ม่อนยังโดนเลย
ผมแนะนำ เกตเบาเบาเกตนี่พี่เอง
เออก็พี่ก็พูดไงว่าเขาโหดผมไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะเพราะพี่ม่อนยังโดนยับเลยอะ
แทงป่าแม่งเลยเฮีย ชาร์จเองนะ
แล้วผมจะไปเหลืออะไร
โนฟิกโนฟิก
เอาเลยพี่ ขับร้าน
โอ้โหเกตโอ้โหเกตเชิร์ตกูว่าแล้วมันไม่สับสักที
อะไรพี่มันต้องตีก่อน <laughs> มันต้องตีเรื่อยๆก่อนตัวเนี้ย
มันต้องสับก่อนแล้วตีเรื่อยๆมึงอะไรเนี่ยมึงสำนักไหนเนี่ยเออล่อมึงสำนักไหน
ไม่เอาไม่เอาเอ้ยพี่เอาดิเอาดิ อ่ะเดี๋ยวพี่ดูแล้วกันสำนักไหนอ่ะพี่ตายแล้วล่ะ ผมหนึ่งหนึ่งกับลิโป้ไหวนะเว้ยพี่ไม่ต้องยุ่งพี่ไม่ต้องยุ่งพี่ไม่ต้องยุ่ง
ตายปะล่ะเอาตายแล้วกูตายปะล่ะ โอ้โหไม่ต้องยุ่งพี่เอาดีแต่พี่ไม่ต้องยุ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดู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 ผมพี่มอนดูผม
เออเก่งไอ้เฮียเอาเลย
พี่มอนดูผม
มึงมันแชมป์ไอ้เฮียมึงมันแชมป์ซีซั่นนี้ใครจะเถียงมึงได้อะ
พี่มอนดูผมพี่มอนดูผม
เออสุด สุดมึงมันสุดไอ้เก็ตมึงมัน
อะไรตอนพี่แชมป์ผมยังเถียงพี่เลยเกี่ยวอะไรกับแชมป์ฮะ
<laughs>
การเป็นแชมป์ไม่ใช่ว่าจะไม่ฟังใครให้พี่โอ้โหผมก็แบบแชมป์ก็แค่มันก็แค่ดวงดีในการแข่งนะ
กูโดนอะไรนี่กูโดนอะไรนี่ เก็ตกูโดนอะไรนี่
โหโทนเกิดจัด
โอ้ย การเก็บซากของเก็ตเซิร์ช
โอ้โหผมยังไม่ได้เก็บเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับมีนาคอสเกตเซิร์ชคนเดียวที่เอาฟอร์เรนผมลงใช่ครับมีแค่นาคอสเกตเซิร์ชคนเดียวจริงๆ คนอื่นเอาผมไม่ลงนะถ้าผมเป็นฟอร์เรน
แต่นะ นาคอสผมหนึ่งหนึ่งแพ้ทุกคนเลยว่ะพี่
หมายถึงกับคนดูเหรอ
หมายถึงหนึ่งหนึ่งหมดไม่หนึ่งหนึ่งกับไอ้พวกไอ้หนึ่งหนึ่งกับพวกหนึ่งหนึ่งอ่ะหมดหนึ่งหนึ่งอ่ะ แครี่กล้องผมก็โดนพี่โอผมก็โดนแม่งแต่ผมชนะฟอร์เรนซัมเมอร์นะในแข่งโอ้โห พี่มันหย่องนาคอผมนะทุกคนนะ
เออเยี่ยวจะลาด
เพราะพี่มอนเพราะว่าพี่มอนเพราะว่าพี่มอน
นะ คือถ้าผมหยิบฟอร์เรนเมื่อไหร่แล้วนะนาคอสเกตเซิร์ชมานี่ผมฉี่ราดในห้องแข่งอะ พี่เนทถามเป็นไรอ๋อฉี่ราดกูกลัวนาคอสเกตเซิร์ชอะ
แต่ตอนนี้ผม
พอยังชงพอยัง
สุดยอดยอดแต่โอเมพี่ไม่เห็นกลัวนะคอผมเลยวะลิกเตอร์อย่างเงี้ยทำไมวะ
ใครจะไปกลัวไอ้เหี้ย ใครจะไปกลัวไอ้เหี้ย ไปบวชเถอะถ้าเล่นโอเมนแล้วกลัวนาคอสอ่ะ
<laughs> จริงจริง ริโป้อีกตัว
อืมกูสวนได้ด้วย
<laughs> แต่นี้นาคอสต้องขวานแล้วแต่ฟอร์เรนมันแพ้นาคอสไง
เกตอายุน้อยกว่าผม 3ปีครับ
ฟอร์เรนมันแบบมันตามนาคอสไม่ทันอ่ะ
มันเข้าออกใช่ปะล่ะ
เออล่อ ulti ก่อนแล้วก็กลับมาอีกทีคือยังไงก็ชนะ
ไม่มันเป็น ผลมาจาก อ่าจริงเหรออ่ากูยืนดูเฉยๆมึงชนะจริงปะเนี่ย
เฮ้ยผมมาอีกนะเอ้ยเอาดิเอาดิโอ้ล้าเกิน ใช่เออร์เลอร์ตอนนี้โกงนะครับทุกคน เออร์เลอร์ป่า เออพี่ม่อนไอเออร์เลอร์ป่าเออร์เลอร์ป่ามันชนะไอ้นี่ด้วยนะเว้ยลูบูอะที่ผมเล่นนะ
ชนะดิตัวตอนยืนเลนกันมันก็ชนะเอาเข้าป่ามันก็ต้องชนะดิ
เออ ทำไมมันชนะริโป้วะผมงงเลย
มันดูดเลือดเรื่อยๆโอนตีหมด
ผมเพิ่งรู้เออ แล้วมันโอ้โหแต่ผมสู้ไอ้นี่ไม่ได้วะ
นายมีเราเสมอเพื่อน
ใคร เพื่อนที่วะผมเป็นน้อง
I got your back my bro
ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าเออร์เลอร์ป่าแม่งชนะลูบูไอ้อะ
จริงเจอซินิเทียก็ไหวนะถ้าเงินเท่าๆกันอะมันล็อกขาซินิเทียมันไขยาก
อืมแล้วก็ตีสับฮะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่า
มันฟาร์มไปด้วยเออร์เลอร์
พี่แนะนำให้ มึงสับเลยนะเว้ยแบบว่า ตีตีสับเลยอะไม่ต้องรอยกอะสับไปเลยยังไงครูดาวก็ทันถ้ามันเทรดกับมึงอะ
เออ อืมอืม
เพราะว่ากูโดนเวียดนามมา
อ้าวแล้วคิวไม่คุมนะ ผมอะพี่ ทู damage สองตัว
ไม่เป็นไรละนายมีเราเสมอเก็ต คีล่ากับเอาอีซื้ออะไรดีครับ ซื้อ ซื้ออะไรดีวะเก็ตคีล่าโดนแบนบ่อยอะเด็ก
ผมที่ผมไม่รีบสับเพราะว่าผมกลัวสับเบาไปผมรอมันเลย
ไม่มึงสับไปเลยมึงสับไปเลย กูโดนเวียดนามมามันถึงมาถึงมันสับกูเลย เริ่มตีกับกูคือมันสับเลย
เออรู้แล้วเพราะว่าถ้าห้าจะแตกอะมันจะลดมันจะสับได้รัวพี่เพราะว่ามันห้าห้ามันเนี่ย มันตีแล้วลด cooldown มันเกรียนอะ เออเล่าเจอไอริป่าเหรอผมเล่นเออร์เล่าป่าเจอไอริป่าผมเล่นไอริป่าเจอเออร์เลอร์ป่านี่ผมเล่นไอริชนะ
อ๋อ เอาแม่งดีเอาแม่งดีเอาแม่งดีกูอยากเล่นกูอยากเล่นกูอยากเล่น
ไอริชนะขาดเลยนะ ผมรออยู่พี่ ไอรินี่ผมเล่นชนะเออร์เล่าป่าขาดเลยนะถ้าเล่นป่า มันแบบมันตี true damage ไม่กลัวเออร์เล่านะแล้วทำไมทีมเราตายหมดเลยวะ พี่มอนผมมาอยู่
ไม่ต้องยุ่งขอร้อง
โอเคโอเคเออร์เลอร์ทำไมไม่เอาดาบป่าฟาร์มแรงๆก็มันออกขวานมันก็แรงโคตรอยู่แล้วอ่ะไม่งั้นบางอ่ะ
ออกก็ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ไงใช่ไหมมันสู้ขวัญไฟไม่ได้
ไม่คุ้ม อืม
ไม่ก็ออกธนูก็ได้ได้ตีไวๆสับรัว
ขวานมันแรงอยู่แล้วอ่ะ
ๆออกธนูปะล่ะสับรัว
โอ้โหสับโคตรพลังเลยอุ้ยพลังที่อะไรอ่ะโดนล้อเลี้ยวพลังกว่าว่ะ
ๆเออ เนี่ยเก็ตเนี่ยพอไม่มีพี่เนี่ยก็อ่อนแอพี่ต้องมาอีกแล้วใช่ไหม
มันเจ็บมันหมดทุกอย่างนะ
อ่าเก็ตเก็ตเก็ตมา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 
ดูแล้วดูแล้ว 10วิผมอันติผมขอ
พี่ขอแค่เก็ตมาก็พอ แต่ตายแล้วเก็ตไอสัตว์มาสักทีเถอะ เก็ตเร็ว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 
ผมต้องรีบ ulti ว่ะแป๊บนึง ได้แล้ว
เออเห็นไหมเนี่ยเก็ตกับมอนก็พอแล้ว ไม่ต้องมีคนอื่นก็ได้แค่นี่คือโทน
ยิงป้อมไปยิงป้อมไป
นี่คือมาแจมเฉยๆนะ เหมือนเขาเก็บเวลกันอ่ะเขาเก็บเวลกันอ่ะ ลากมอนมาเก็บเวลแล้วมาแจมอ่ะแค่เก็ต
ผมไม่ค่อยอึดเลยว่ะไอ้เหี้ยของเรา
มึงเลือกสักอย่างเถอะจะเอามุลาหรือจะเอาไอ้
เฮ้ยผมออกของทับนะแต่ช่างแม่งเอา stat
เกตกูรอแฟงหลังอยู่เกต
โอ้โหแม่งโคตรแรงเลย ผมต้องขึ้นเลยอะ มันหมดแล้วนะพี่ โอ้ไม่มีตังค์ออกเคียวอะ
โอ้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 ไม่ไหวนะ อุ้ยเชี่ยหายไปเลยเชี่ยกูบางเกิน
นี่เคียวแตกเลยไอ้สัตว์
อันนี้กลายเป็นว่าโทนกับเก็บเวลอยู่แล้วผมกับเกตเซิร์ชมาแจมนะไฟนี้
พี่มอนเขาก็แค่พูดเล่นๆนะอย่าหล่อนได้น้องเออ
พูดอะไรวะ
อ๋อบอกว่าซัมมีคนมาเม้นบอกซัมเมอร์ไอ้นี่อะไรวะซัมเมอร์นี่แป๊บนึงผมหากัน หาไม่เจอ
ด่ากูเหรอ
ปากดีเหมือนเก่งอะซัมเมอร์ <laughs> แล้วก็มีคนบอกเขาเป็นโปรก็ต้องเก่งดีเนาะเขาก็แค่พูดเล่นๆเล่นกับผมนะสนิทกันนะ
เออ อย่างนี้แหละไอ้เหี้ย